สวัสดีครับ คุณผู้ชม HeadlightMag ทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่กับบรรยากาศอันร้อนระอุ
ร้อนค่ะ
นะครับกับ
ร้อน
รถยนต์ที่อ่ะ
ก็น่าจะร้อนแรงอยู่
คิดว่าน่าจะมาสร้างความร้อนแรงให้กับตลาดอี
เอ อ
วี ในเมืองไทยได้ เพราะว่านี่คือ AVATR สิบเอ็ด
ใช่ น้องเห็นอย่างนี้น้อง AVATR สิบเอ็ดก็จริง แต่ว่าตอนนี้เรามีชื่อเล่นให้น้องนะคะ
คือ
น้องวิ
น้องวิเพราะอะไรนี่มีสาเหตุมาดูนี่ไฟหน้านะครับของเขาได้เลยเนี่ยวิวอแหวนสระอีวิวิอะไรก็แล้ว
น้องวิ วิมาแล้วเหรอวิ
แต่คุณผู้ชมที่มีชื่อว่าคุณวิไม่ควรพลาดนะครับสำหรับวันนี้ <laughs> ล้อเล่น
เราเล่นหยอกๆนะคะ
นะฮะ
มา
อวตารคืออะไรพี่ต๊อบสำหรับคนที่ยังไม่ทราบ
AVATR เป็นหนังจากเจมส์คาเมรอนค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เป็นผลผลิตใหม่ล่าสุดนะคะ ในเครือฉางอันนะคะ
อ่าก็คือเป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้า
เอ อ
แต่ว่าถูกวาง positioning ไว้ให้อยู่ในระดับพรีเมียม
อ่า ใช่นะคะ เหนือกว่าดีพอลนะคะ
อืม พรีเมียมทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีพรีเมียมทั้งในเรื่องของวัสดุการตกแต่งรวมถึงราคาจำหน่ายจะพรีเมียมไหม
อ่า ดีไซน์อ่า
ก็เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันเพราะว่าวันนี้มาชมรถ Pre-Production นี่เห็นไหมป้าย คิว ซี รถยังไม่ใช่รถ completely ขายจริงนะครับ
อ่า
แต่ว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
ครับ ใช่
อ่ามาดูกันว่าเทคโนโลยีที่น่าสนใจรวมถึงความสบายของเบาะนั่ง หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยของ AVATR สิบเอ็ด จะเป็นอย่างไรนะครับอ่ามาดูดีไซน์ก่อนพี่ต๊อบเป็นยังไงบ้างสำหรับคันนี้
ครับ ด้านหน้านะคะ ก็ดีไซน์แบบ futuristic นะคะก็คือเป็น
อืม
ยู เอฟ โอ ไปเลย เออเห็นไหมเหมือนจานบินที่แบบขอบข้างๆจะแหลมๆ
เออ
แล้วก็นี่มีขาของ ยู เอฟ โอ
นี่เขาถึงขั้นไปโยงกับ ยู เอฟ โอ แล้วเหรอ
ใช่
เออ
นอกจากนั้นแล้วไฟหน้าที่เราบอกว่าเป็นตัววิเนี่ยจริงๆเขาดีไซน์เป็นเป็นตัว F ค่ะ
อ่า
อ่า daytime ตรงนี้แล้วไฟเลี้ยวนะคะ เป็นเส้นเป็นเส้นแล้วก็ไฟหน้าแล้วไฟสูงไฟต่ำใดๆก็คือมาอยู่ตรงนี้
ใช่ ก็คือต่ำไปไหมอ่ะ
เออเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าบนถนนจริงเนี่ยน้องจะรอดไหม
จะมองเห็นไหมเนี่ย นะครับอ่ะอุปกรณ์ด้านหน้าก็มีกล้องต่างๆ
เออ
มาให้มีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันอยู่แล้ว
ใช่ ครับ
นะครับ ตัวฝากระโปรงอ่ะก็เป็นแบบแบบเรียบไป แต่ว่ามี
ใช่
frunk ไหมเดี๋ยวลองเปิดให้ดู
คุณผู้ชมระหว่างที่น้องคิวไปเปิดฝากระโปรงแอบเห็นตรงนี้นะจ๊ะหนึ่งฟังก์ชันที่พอเข้าไทยแล้วหายไปนั่นคือฝากระโปรงที่ตรงนี้จะมีหน้าจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่เป็นตัวหนังสือวิ่งได้เป็นรูปภาพต่างๆได้ตรงนี้หายไปเป็นพลาสติกสีดำเงาแทนอ้าว โดน
แล้วถ้ามีจอตรงนี้เราจะใส่
ก็จะเป็น คิว อาร์ code ไลน์ของ ไอ ดี ไลน์ของเรา เออหน้าที่การงานทำอะไรอยู่สถานะโสด
จะบอกว่าที่คลุกอยู่ข้างในรถนานคืออะไรรู้ป่ะ
อะไร
หาฟังก์ชันเปิดฝากระโปรงไม่เจอคือมันไม่มี mechanic เปิดอ่ะ
อ่า
คือมันต้องไปสั่งบนหน้าจอแล้วก็หาในหน้าจอไม่เจอ แต่ว่าเมื่อกี้ก็ได้ลองใช้งานระบบ Hi AVATR
อ่า
เปิดฝากระโปรงหน้าก็คือนกก็คือเด้งออกมาเลยเออ
เฮ้ยจริงเหรอ
Hi AVATR
สวัสดี
เปิดฝากระโปรงหน้า
ตกลง
จริง
แล้วฉันสั่งตอนที่มันเธอขับอยู่ได้ปะ
ๆ ไม่ได้ นะอ่าเปิดฝากระโปรงหน้าขึ้นมาก็จะพบกับ
อ่า เฮ้ย
front trunk หรือว่า
ขนาดใหญ่
อืม
ใหญ่มาก
อ่าใหญ่อยู่นะ ใหญ่แล้วก็อ่ะ
เออ
มีการเก็บงงเก็บงานมาเรียบ
เก็บงานดีใช่
ประมาณนี้นะครับ
นี่แล้วก็มีบุฝากระโปรงให้ด้วยแม้ว่าตรงนี้จะไม่ได้มีความร้อนใดๆก็ตาม
อืม
ก็ยังบุเก็บงานมาให้อ่า
ใช่ มีคำชงคำโชว์มาให้อย่างดีนะครับเออ
ใช่เออ
ประมาณนี้ปึ๊บ ถัดมาดูที่ทางด้านข้างนะครับสำหรับน้องวิของเรา
ดูด้านข้างกันบ้าง อ่า
ล้อเป็นไง โอ้โหเบิ่มเบิ่ม
คันนี้ ขนาดยี่สิบเอ็ดนิ้วนะฮะ
เบิ่มเบิ่มเลย
อ่า
ก็คือมีให้เลือก สอง ขนาด ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสองแต่คันนี้ก็คือ
ใช่คันนี้เป็นยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ใช่
ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็จะได้ยางที่หนาขึ้นมาหน่อยอ่า
อ่า Continental นะคะ Eco Contact หก
ใช่ ไซส์อยู่ที่ สองหกห้า สี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เหมาะสำหรับเมืองไทยอยู่นะ
อ่า
สำหรับยางที่แก้มหนาๆแบบนี้นะ
ใช่
แต่ว่า Eco Contact หก เนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่ในเรื่องของ
อืม บอบบางนิดนึงก็ต้องแบบขับทะนุถนอมนิดนึงอ่านี่แล้วก็ด้านข้างเวอร์ชันจีนเนี่ยเป็น
เออ ใช่นะครับ
LiDAR แต่เวอร์ชันไทยเนี่ยไม่รู้ว่าเดี๋ยวเขาจะมี
อืม
option อะไรเพิ่มมาให้หรือเปล่านะนี่เราดูอีกทีนึง
ครับ ดีไซน์ด้านข้างก็ออกแบบตาม Golden Ratio เลยนะครับ
อ่า
สังเกตได้ว่าเนี่ยเห็นไหมเสาหลังคา A-pillar เนี่ยความลาดคือแบบตรงตามตำราแบบโอ้โหนักออกแบบเป๊ะลาดลงมาปุ๊บ
เออ
ยิงเข้า
ดุมล้ออ่า
กึ่งกลางล้อหน้าเป๊ะอ่าแล้วก็เนี่ยเส้น silhouette ต่างๆ กรอบกระจกต่างๆนะครับ ก็มีความแบบลื่นไหลนะดีไซน์นึกถึงรถอะไรรู้ป่ะ
อะไรเอ่ย
Aston Martin ดี
จริงเหรอเบอร์นั้นเลยเหรอ
บี เอ็กซ์ จริงเบอร์นั้นเลย ลองเอาภาพมาเทียบกันได้เลยคือคล้ายกันมากนะครับ
อ่า อ่า
นี่แล้วก็ตัวกระจกมองข้างต่างๆนี่เห็นไหมก็มีการออกแบบตัวฐาน
ตัวก้าน อ่าตัวก้าน
อืมให้แบบลาดเอียง
ให้เป็นแบบ เป็นสี two-tone ด้วยนี่ข้างนอกสีดำข้างในสีขาว
ใช่
อืม
นะครับ จะบอกว่าองค์ประกอบของรถหลายจุดมีการเสริมด้วยวัสดุที่เป็นสีดำเงานะไม่เว้นแม้กระทั่งเนี่ย
ใช่ครับ อ่ากับ
ชายด้านล่างก็เป็นสีดำเงา
ด้านล่าง ใช่
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีความยุ่งยากไหมในแง่ของการใช้งานไประยะหนึ่งแล้วอาจจะเกิดแบบรอยต่างๆนะครับมือจับเปิดประตูเป็นแบบ flush door ให้ความรู้สึกทันสมัย แล้วก็ราบเรียบไปกับทั้งตัวถัง
ความแบบตัวรถอ่านอกจากนั้นแล้วประตูน้องยังมีระบบ
ดูด
ประตูดูดด้วย
อืมประตูดูดประตูดูดแล้วก็มีระบบเปิดปิดอัตโนมัติด้วยใช่ไหม
อ่า ใช่ครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าเพราะว่ามันจะปกติมันจะต้องมีเซ็นเซอร์ด้านล่างอืม
อ๋อโอเคนะครับ feeling การเปิดปิดประตูก็หนักแน่นทีเดียวครับ แต่ว่าสังเกตว่าแอบมีเสียงแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรไม่รู้
อย่างอันนี้ยังไม่ผ่าน
เออ
คิว ซี
ใช่นะครับ แล้วก็เนี่ยถ้าสังเกตบริเวณขอบยางต่างๆ ตามกรอบประตูเนี่ยก็ซีลมาดีประมาณหนึ่งน่าจะเก็บเสียงโอเคอยู่นะสำหรับ
ใช่
AVATR สิบเอ็ด
ครับ
เอาละทีนี้มาดูที่ทางด้านหลังกันบ้าง แม้จะเป็น เอส ยู วี เป็น crossover แต่ว่าเสาหลังคาก็ออกแบบให้มีความลาดเอียง
อ่า
แต่ก็มีความ contrast ด้วยกระจกบังลมหลังแบบ
ตั้งชัน
ตั้งชันลงมานะครับ
เออ
แล้วก็ขนาดแบบ
เห็นแว็บแรกอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยจะมองข้างหลังเห็นหรือเปล่าแต่ไม่ต้องกลัวไปเพราะเขามีกล้องด้านหลังมาให้นะฮะอารมณ์เดียวกับ
จิ๋วๆ
Nissan Kicks ที่จะมีหน้าจอแทนกระจกมองหลัง
อ่า
อ่าก็จะได้มุมมองที่กว้างขึ้นแล้วก็สว่างขึ้นตอนกลางคืนด้วย
ใช่แล้วนะครับ ดีไซน์ของด้านหลังก็อ่ะมาพร้อมกับตัวไฟท้ายที่เป็นทรงเรียวยาว
อ่าใช่
อันนี้เป็นสละอะไรดี
สละนอน
ไม่มี
เป็นขีดเส้นใต้แล้วกันขีดเส้นใต้เอาไว้ว่าเธอไม่รัก
นะครับ ใช่เป็นขีดเส้นใต้ เอ้ยนะฮะ แล้วก็นี่เห็นไหมด้านหลังก็มีฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้ามาให้
อ่า ไฟฟ้านะจ๊ะ
แต่ว่า สังเกตไหมว่าตัวฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยจะเปิดเฉพาะส่วนนี้เท่านั้นอ่าเนี่ยตัวกระจกจะไม่ได้ เปิดอ้าขึ้นมาด้วยนะครับ
อ่าอารมณ์เดียวกับรถซีดาน
ใช่แล้วนะแล้วก็พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยก็จะไม่ได้มีขนาดใหญ่โตมากนักสำหรับคนที่เป็นสายเก็บของสายแบบขนของเน้นเดินทางเออเป็นคนขนเยอะเนี่ยอาจจะดูแบบไม่ชอบเท่าไหร่
คนเยอะแต่คนเยอะ อ่าแต่ด้านหลังนี่แอบเห็นมีซับวูเฟอร์ด้วย
นะครับอุปกรณ์ต่างๆก็มีมาให้อย่างเช่นพวกอ่ะซ็อกเก็ตชาร์จมี
ชุดปะยางฉุกเฉินมาให้อ่าป้ายใดๆ
ชุดปะยางฉุกเฉินมีอ่าสัญลักษณ์ป้ายเออต่างๆมาก็คือก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเวอร์ชันจำหน่ายจริงเนี่ยจะมีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างแต่ว่าอันนี้คือรถ
โอเค
prototype อย่างที่บอกปุ๊บ
อ่า
เออเด้งคืนอยู่นะฮะเอาล่ะทีนี้ไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง
ครับ
ข้างนอกว่าสวยแล้วข้างในจะพรีเมียมแค่ไหนไปดูกัน
ครับ เออมา
นี่จะบอกว่า
ครับ พอแล้วพอแล้วตรงนั้นไม่ต้องเลย
แอบมีเสียงอะไรไม่รู้ นี่ นะก็อย่างที่บอกไปคือเป็น อ่า pre-production เพราะฉะนั้น ก็อาจจะมีบางส่วนที่ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับมานั่งอยู่ที่ภายในห้องโดยสารของ
อืม
AVATR สิบเอ็ดก็คือสัมผัสได้เลยว่าโอ้มีดีไซน์ที่แบบ
ครับ เออหวือหวาอยู่นะ futuristic จริง
ดูหวือหวา ดูแตกต่างนะ
อืม
เพราะอ่ะให้ลองสังเกตบริเวณแผงหน้าปัดแผงแดชบอร์ดด้านหน้าก็จะพบว่ามันจะมีเส้นสายของความโค้งมนซึ่งตรงนี้เขาคือดีไซน์ของอะไรนะ
อย่างแรก เออ โค้งโค้งอ่า ของ keystone ค่ะเหมือนซุ้มประตูแบบโรมันที่แบบเป็นหินข้างบนที่เอามาอัดกันข้างบนแล้วมันจะแบบแข็งแกร่งแล้วก็ลื่นไหลไปพร้อมกันอย่างเงี้ย
คีโต
คีสคีสโตน คีโตนต้องต้องกินก่อนกลับไปกินก่อน
<laughs> นะ
อ่า
ซึ่งจะบอกว่าอ่ะสิ่งหนึ่งที่ผมคาดหวังจากการที่เขาบอกว่าเขาเป็นแบรนด์รถพรีเมียมนะก็คือพวกวัสดุภายในต่างๆนี่แหละซึ่งพอเข้ามาดูของจริงก็เออ
เออ อืม เออ
มันก็ดูพรีเมียมจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นพวกดีไซน์ต่างๆอุปกรณ์ต่างๆที่มีมาให้ไอ้ดีไซน์เนี่ยอ่ะก็แล้วแต่คนชอบนั่นแหละแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเออมันโอเคคือการใช้วัสดุที่อ่ะเป็นสีเงินใช่ไหมแล้วก็มีวัสดุบุนุ่มหุ้มด้วยหนังเดินตะเข็บได้จริงติดตั้งมาให้ในทุกจุดที่เขาคิดว่าเขาสามารถติดตั้งมาให้ได้
ใช่ อ่า อ่า ใช่เขาบอกเขาจะพยายามให้มีให้เราไปสัมผัสกับพลาสติกน้อยที่สุดเออหุ้มหนังได้ก็จะหุ้มให้เออ
ใช่ อ่าแล้วก็ความทันสมัยต่างๆก็มีพวกหน้าจอชุดมาตรวัดหน้าจอสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า
ตอนเนี้ย มีกี่จอก่อนตอนเนี้ยที่เห็นเนี่ย
แล้วก็นี่เท่าที่ดูนะมีอยู่ประมาณสี่จออ่ามีอันนี้หนึ่ง
อ่าใช่ อืม
อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งแล้วก็อันนี้หนึ่งซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอ่ากระจกมองหลังแบบปกติแหละซึ่งพอเรากดปุ่มปิดเนี่ยมันก็จะมองได้แบบปกติเฮ้ย
อ่า แบบ อ่า
จะใช้คำว่ามองไม่ได้ปกติไม่ได้เพราะว่ามองอะไรแทบไม่เห็นเลยคิดว่านะคิดว่าน่าจะบังรถเก๋งเตี้ยๆคันหนึ่งได้หายไปทั้งคันเลยเพราะนั้นก็อ่ะเปิดเอาไว้เธอนะครับนี่
อ่า เปิดไว้ดีกว่า อืม เฮ้ยตรงนี้ชอบมาก
อืม
ที่บังแดดจ้า
อืมที่บังแดด
เป็นแบบ ก้านเส้นสั้นยาวๆแต่ว่ากางออกมาอย่างนี้ได้นอกจากนั้นแล้วตรงนี้แง้มเปิดออกมาเป็นกระจกนี้ได้ด้วยพร้อมไฟด้วย
ใช่ ใช่แล้ว
อุ้ยเก็บงานมาดีนะ
นะที่ต้องออกแบบมาแบบนี้เพราะว่าเขาพยายามทำพื้นที่ของกระจก Panoramic Glass Roof เนี่ยให้ใหญ่ที่สุด
อึด อ่า ใช่
เพราะฉะนั้นอ่ะไอ้พื้นที่ไอ้ตรงคานตรงนี้มันจะเหลือนิดเดียวเพราะฉะนั้นอ่ะก็ต้องออกแบบตัว
ต้องเล็กมากอืม
sunshade ตรงนี้ให้พับได้นะครับซึ่งวัสดุของแผ่นหลังคารวมถึง sunshade ตัวนี้ก็เป็นแบบหนังกลับนะ
อ่าใช่
วัสดุดีทีเดียว
เนี่ยคือหลังคาเสาหลังคาเนี่ยหุ้มด้วยหนังกลับหมดเลยหนังซูเอตหมดเลยนะจ๊ะ
อืม ใช่ นะครับสำหรับตัวพวงมาลัยก็มีไซส์ที่ค่อนข้างเล็กกระทัดรัด unique ดี
อืม
แล้วก็มีกล้องสำหรับตรวจจับอาการผู้ขับขี่คันเกียร์อยู่ทางด้านขวานะครับของบริเวณคอพวงมาลัยนะลักษณะการทำงานก็คล้ายๆกันกับพวก Mercedes-Benz หรือว่า Tesla หรือว่า
อืม
Ora Good Cat อะไรประมาณนี้นะครับ
อ่า
อืมแล้วก็ตัวหน้าจอตรงนี้ก็จะมีพวกกล้อง มองภาพด้านหลังมาให้ <laughs> ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นวิวที่เป็นท้องฟ้านะครับ เพราะว่าฝากระโปรงหลังถูกเปิดอยู่นะเออก็อ่ะไม่เป็นไรนะครับนี่
กล้องเปิดอยู่
มีฟังก์ชันต่างๆมาให้ไม่ว่าจะเป็นกราฟนะครับ อ่าว่าสามารถวิ่งไปได้อีกแค่ไหนนะครับกราฟการใช้พลังงาน นะตัวเบาะอ่าอย่างที่บอกไปคืออ่ะคันนี้เนี่ยนะก็คือมีระบบพัดลม เป่าตด
ไม่เป่าตัวสิระบบพัดลมระบายเบาะระบายอากาศได้อย่างเงี้ยเธอพูดให้ดีหน่อย
เออก็คือมีมาให้ทั้งสี่ตำแหน่งเลยไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งคู่หน้าเบาะนั่งด้านหลัง
ใช่อันนี้เฮ้ยเป็น option ที่ชอบมากจริงๆนะอันเนี้ย
ใช่มีฟังก์ชันนวดมาให้ด้วย นี่
อืม
ตัวเครื่องปรับอากาศก็สามารถ control ได้จากตัวหน้าจอนะครับวิธีการเนี่ยก็ปรับปึ๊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 บ ควบคุมทิศทางลมได้จากหน้าจอตรงนี้เลยแล้วก็ใครที่ไม่รู้ว่านะ
อ่า คัน
แอร์หรือว่าลมของ
ใช่ลมมันออกมาจากตรงไหนเพราะว่าให้มองหาช่องแอร์อะหาไม่เจอ
ใช่เขามีการออกแบบตัวคอนโซลหน้าเนี่ยให้พยายามซ่อนช่องแอร์ไว้ให้ได้เรียบเนียนที่สุดอ่าอยากรู้ว่าลมออกไหนเนี่ยมากดดูหน้าจอนี้นะครับ
เออ อ่า อ่าตรงนี้เห็นแล้วหนึ่ง
นี่ตรงนี้หนึ่งอ่าที่อยู่ใกล้ๆกับ Wireless Charger สองตำแหน่ง
อันนี้เห็นชัดสุดแล้ว อ่าแล้วก็นี่ขาวๆนี่ตรงนี้
อ่าแล้วก็ออกมาจากตรงนี้ด้วยอีกหนึ่ง
อ่าตรงนี้ แนวตั้งตรงนี้
อ้าวแล้วด้านข้างล่ะ
ด้านข้างอยู่นี่นี่นี่อ่าอยู่ด้านบนคอนโซล
อ๋อด้านข้างอยู่ตรงนี้ด้านข้างอยู่ด้านบนตรงนี้ในแง่ของงานออกแบบแบบมันก็น่าสนใจจริงๆนั่นแหละว่ามันเออมันถูกซ่อนได้อย่างเรียบเนียนจังแต่ว่าเอาจริงในแง่ของการใช้งานจริงมันจะเป่าได้เย็นจริงหรอ
ตรงนี้ อืม อืม ใช่เดี๋ยวต้องลองดูว่าแดดประเทศไทยจะเอาอยู่ไหม
เออ นะครับไม่เอออันนี้จะเอาแดดประเทศไทยอยู่ไหม
<laughs>
นะอ่ะแต่ก็รอดูกันแหละว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็หน้าจอตรงนี้เนี่ยก็จะมีระบบสั่งงานด้วยเสียงอย่างที่ผมแบบสั่งให้ดูเมื่อกี้คือสั่งเปิดฝากระโปรงก็ได้อ่ะไหนลองสิ
อ่า
ให้อวตาร
มีอะไรไหม
ไปเซ็นทรัลอีสต์วิล
พบจุดหมายปลายทางหลายรายการคุณสามารถพูดว่าอันที่เท่าไหร่หรือ หน้าถัดไป
อันที่สอง
ตอนนี้กำลังออกเดินทางไปที่เซ็นทรัลแอทเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเซ็นทรัลเวิลด์
ไหนตอนแรกบอกจะไปอีทวิวไง
ไปเซ็นทรัลอีสต์วิลเซ็นทรัลอีสต์วิล
ทำไมเป็นเบอร์แล้วล่ะ
ไปเปลี่ยนไปเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะครับอ่ะก็หน้าจอสั่งงานตรงนี้เนี่ยก็เป็นระบบภาษาไทยนะครับซึ่งสั่งงานได้หลากหลายแหละอ่ะเมื่อกี้ลองสั่งเปิดฝากระโปรงได้อย่างอื่นก็น่าจะสั่งได้เหมือนกัน
<laughs> อืม อ่า อ่า
แล้วก็ทีนี้สิ่งที่ต้องพูดกันเลยก็คือในเรื่องของเบาะนั่งคู่หน้า
อืม
เบาะนั่งคู่หน้าคันนี้เป็นแบบปรับไฟฟ้าซึ่งสวิตช์ control ก็อยู่ที่บริเวณแผงประตูด้านข้างตรงนี้นะครับ
อ่า อ่ะ ตรงนี้ก็มีนะ
อ่า
ข้างๆอ่านี่ปรับเงย
ตัวฐานเบาะก็มี
ปรับเงยไปทั้งเบาะได้
อ่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ลาก่อนฉัน
ผมต้องทำยังไง
ฉันขอลาเธอก่อน
บาย
ช่วยไปลบหนังโป๊ในคอมให้ฉันด้วย
ขึ้นมา
อ่าเป็นฟังก์ชันแบบ Zero Gravity นะคะ ให้คุณแบบได้พักผ่อนได้บนรถคันนี้ ก็คือเนี่ยที่เห็นว่าแผงมันมีทั้งสองแบบสองจุดเนี่ยตรงนี้ชุดหนึ่งตรงนี้ชุดหนึ่งเนี่ยตรงนี้เป็นปุ่มของการปรับความสบายแล้วกัน อ่าความสบายความนอน
ใช่
ความรองน่อง แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นการปรับ position ท่านั่ง ให้ถูกตามหลัก ergonomic ของเรานะคะ ปรับเออเอนลงเอนหลังเลื่อนหน้าเลื่อนหลังอะไรอย่างนี้
อืมใช่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเป็นแบบปรับด้วยไฟฟ้าอย่างที่บอกไปกี่ทิศทางไม่แน่ใจแต่หลายทิศทางมากเพราะว่า
<laughs> เยอะเยอะมาก
ตัวรองน่องก็มีมาให้นะ แล้วก็
อืม
feeling การนั่งเนี่ยรู้สึกว่าเบาะมันนุ่มสบายไปหมดเลยนะ เอามือลูบๆเขี่ยๆดูเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยหนังแนบป้าเนี่ยมันก็
อ่าเป็นนาป้า
ให้ความรู้สึกดีจังเลยเออโดยรวมเป็นเบาะที่เน้นความสบายเป็นหลักไม่ได้เน้นความสปอร์ต
อ่า อ่าใช่ใช่ไม่ได้ความสปอร์ตเพราะว่าปีกเบาะที่โอบด้านข้างเนี่ยนั่งนั่งเนี่ยไม่สัมผัสโดนตัวเลยแม้จะขยับนิดนึงก็ไม่โดนตัว
อ่า ใช่ ใช่แล้วแต่ว่าสิ่งที่แอบแบบไม่ชอบอย่างนิดเดียวจริงๆก็คือตัวพนักพิงศีรษะที่มันแอบแข็งไปนิดนึงแล้วก็ดันหัวไปนิดนึงอืมซึ่งก็ไม่สามารถปรับอะไรได้เพราะว่าเป็นเบาะทรงแบบกึ่ง
อืม อ่า ใช่ใช่ใช่แอบดันนิดนึงอ่า ใช่ แบบ fix
bucket seat แบบ
อืม
fix นะครับนอกจากนี้นะครับสำหรับตัวพวงมาลัยเนี่ยก็สามารถปรับได้นี่ปรับได้สี่ทิศทางจาก
อ่า
ตัวสวิตช์หมุนนะคล้ายๆกันกับพวกเทสลานะ
อืม
จะปรับเข้าออกก็ นี่ เอ่อกดเลื่อนออกมาได้สุดประมาณนี้ นะครับเข้าสุดได้ประมาณนี้แล้วก็อย่างที่บอกคือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตามอำเภอใจเลยแล้วแต่เลยว่าจะชอบแบบไหนนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับสำหรับตัวกระจกมองข้างก็สามารถปรับได้ด้วยสวิตช์ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็วิธีการที่จะเปิด <laughs> ช่องเก็บของก็เอามากดที่หน้าจอ
เปิดเก๊ะ อ่า
อืมก็อาจจะต้องทำ
ก็ยากอยู่
พิธีกรรมกับมันนิดนึงนะฮะ
อ่า ไม่ใหญ่มากอ่ะ ก็แต่ก็พอที่จะแบบคู่มือเอ่ยประกันเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยก็พอแล้วของสำคัญสำคัญก็พอ
อ่า ครับ
คือตอนเนี้ยทั้งคันไม่ว่าจะเบาะเอยภายในเอยวัสดุเอยคือดูหรูมาก แต่มีอย่างหนึ่งที่แอบเห็นแล้วรู้สึกว่ามันราคาถูก
อืม
นี่จ้ะกุญแจ
ก็คือ
น่าเหมือนพลาสติกเลยอ่ะเหมือนยางเหมือนพลาสติกแล้วดูแบบ
เออจริงๆน่าจะทำได้ดีกว่านี้เนาะ
ใช่ใช่แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูคันจริงอาจจะมีอีกเวอร์ชันจริงที่เป็นแบบโลหะก็ได้ <laughs> แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็ก็ตามนี้เออเดี๋ยวเราดูตอนขายจริงที
เออไม่ใช้โทรศัพท์เอาเออ
อ่าใช้โทรศัพท์เอานะจ๊ะ หน้าจอนี้โอ้โห จิ้มได้แต่ว่า จิ้มลำบาก เพราะว่า พอเออพอเอิมเยอะเนี่ยพอต้องอะไรปรับ พอต้องจิ้มอะไรที่มันอยู่ด้านล่างอ่ะมันจะต้องแบบเอามืออย่างนี้ ไม่ก็แบบจิ้มอย่างเงี้ยมัน
อืม
position มันไม่ได้ไงแต่ต้องถ้าอยู่ด้านบนเงี้ยจดกดง่าย
ใช่ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวไปดูเบาะนั่งด้านหลังกันซึ่งวิธีการเปิดประตูออกไปจากตัวรถเนี่ยก็ใช้วิธีการกดลงไปที่สวิตช์ e-latch ตรงนี้
อ่า
ซึ่งกดไปสองทีนะครับกดเบิ้ลตึกตึกนี่
อ่า กดทีเดียวไม่เปิดเหรอ
กด กดทีเดียวไม่เปิดนะ
อ่าเป็น safety
Safety Safety อ่า Safety อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมีนี่สวิตช์
อืม
แบบ mechanic เอาไว้ดึงเปิดได้ยามที่ระบบไฟฟ้าไม่ทำงานเปิดปุ๊บไอ้
อ่า
ประตูก็จะเปิดแบบนี้เลยนะครับก็โอเคนะถือว่า
อืม
ทำมาดีอยู่ ฟึบเบาะนั่งด้านหลัง อ่าเฉียวเฉียวนิดนึงนะ
มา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  อ่า
ขอประตูด้านบนเฉียวเฉียวหัวนิดนึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่โอ้โหอ่ะสำหรับตัวเบาะนั่งด้านหลังอย่างที่บอกไปคือมีพื้นที่ legroom มีพื้นที่ headroom ค่อนข้างเหลือแต่ว่าเนี่ย
เฮลมเราเปิด เราเปิดทางนี้
legroom เนี่ยจะเยอะจะเป็นจุดเด่นมากกว่านะครับ
อ่า ใช่
แล้วก็พื้นเนี่ยก็จะเป็นแบบแฟลชไปเลย
อ่าใช่เรียบนะคะแล้วก็ช่องแอร์เนี่ยคือเด่นมากแม้ว่าเบาะหน้าช่องแอร์จะหาไม่เจอแต่ช่องหลังก็คือหาเจอแน่นอนว่าแบบ
อ่า ใช่
ไฮไลท์สีเงินตรงนี้ให้ด้วยนะสองจุด
เหมือนตาสองดวงอ่ะ
ที่กำลังจ้องมองเราอยู่
ใช่ ดูดิ
พวกคนบาปพวกรีวิวแบบร้ายๆพวกเธอ
เนี่ยถ้าตาเหล่ก็จะเป็นอย่างนี้ แป้เนี่ย
ตื่วิมลแล้วพลอยไพลินจะเป็นไหมแล้วอวตารจะเป็นไหม
อ่า ประมาณนี้นะแล้วก็นี่จะบอกว่าตัวหลังคาคือใหญ่โคตรใหญ่มากนะ
อ่า ใช่
หลังคาตัวกระจกนะครับ หลังคากระจกเนี่ยใหญ่มาก แล้วก็คันนี้เนี่ยเขาเอ่อไม่ได้ยังไม่ได้ติดฟิล์มมาให้ แต่ว่ามันก็ออกแนวขุ่นๆเทาๆอยู่สำหรับตัวกระจก
อ่า ใช่ใช่ กรองแสงแล้วประมาณหนึ่ง
อ่าเนี่ยเห็นไหมโอ้โหลากยาวมาอีกนิดนึงจะถึงกระจกหลังแล้วนะครับ
เออ
แล้วก็ตัวกระจกหน้าต่างด้านข้างก็ไม่ได้โปร่งมาก ไม่ได้โปร่งมาก แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับคับแคบแต่อย่างใด
อ่าฮะ
เลื่อนลงได้เกือบสุดนะครับ
อ่า
ประมาณนี้ปุ๊บอ่าความสบายของเบาะนั่งด้านหลังอ่ะเริ่มจากเบาะรองนั่งก่อน เบาะรองนั่งก็ยาวอยู่นะ
อืม ใช่
ยาวเกือบเกือบอีกนิดนึงเนี่ย อีกนิดเดียวเนี่ย อีกนิดเดียวจะถึงข้อพับหัวเข่าแล้ว ก็ถือว่ายาวอยู่ แล้วก็ตำแหน่งติดตั้งมีมุมเงยที่เชิดขึ้นมารับแบบนี้อ่า
ครับ
เชิดขึ้นมารับแบบนี้
อืม
แล้วก็แต่ว่าตำแหน่งตัวที่ก้นเรามันไปนั่งจริงๆเนี่ยมันอาจจะต่ำนิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าคุณนั่งแบบเอาเท้าแบบสไลด์ไปด้านหน้ามันจะพอดี
อ่า อืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แบบนั่งแบบเนี้ย เออ จะรู้สึกว่าตรงเนี้ยเบาะมันยังเตี้ยไปหน่อย อ่า แต่ว่าตัวพนักพิงหลังก็เอน เอนเยอะ
ใช่เอ็นเอเยอะไปอยู่แล้วแต่ว่าปรับองศาเนี่ยเรายังหาวิธีปรับไม่ได้
เอนเยอะนะ เออ ใช่ เอนเยอะประมาณไหนประมาณแบบพวก Camry Accord เลยอะ
ครับ
นะแล้วก็พนักวางแขนด้านข้างเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งที่พอดีพอดีเนี่ยมี
นี่ชอบมากอันนี้
พัดลม เป่ามาให้นะครับ
เป็น option ที่ชอบมากนะครับนั่งระบายความร้อนนะคะ
อืมนะ
เบาะเป่าแอร์ของเรา
อ่ะ
ซึ่งประเทศไทยนี่แหละสิ่งสิ่งที่ฉันต้องการ
อืม
นอกจากนั้นแล้วตรงกลางยังมีที่วางแขนพร้อมกับที่วางแก้วอีกสองตำแหน่ง
ที่วางแขนที่วางแก้วนะครับโอ้โห
แล้วก็ตรงนี้วางอะไรดีตรงนี้
อืม วางอะไรดี สมัยก่อนก็คงวางแผ่นซีดีได้นะ
เออใช่ใช่ใช่ประมาณกล่องซีดี
นะกล่องแผ่นซีดี แล้วก็มีวางโทรศัพท์มือถือได้สองอัน
อ่า สักสองกล่อง
อ่า
แก้วสองใบ
แต่เรื่องฟังก์ชันเนี่ยยังไม่ใช่ประเด็น เพราะประเด็นคือวัสดุที่เขาเอามาใช้
อ่า
แม้กระทั่งกับตัวรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างตัวพนักวางแขนตรงกลางแบบนี้ก็คือ
อ่ะ อืม เป็นกำมะหยี่
ใช่ วัสดุดีมาก
ใช่แล้วก็เป็นหนังนัปป้านะคะพลาสติกเนี่ยน้อยมาก
นี่ อืม เนี่ยเห็นไหมมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็คือใส่พวกขอเกี่ยวอะไรมาให้
อืม
แล้วก็มีช่องเปิดเก็บของจากด้านหลัง
ใช่ล้วงไปที่พื้นที่สัมภาระด้านหลังได้ด้วย
อ่า ปึ๊บแบบนี้
<laughs> เธอเราหิวกะปิจังเลยล้วงกะปิล้วงหยิบกะปิให้หน่อย
กะปิ กะปิเลยนะ เออ
นี่มองไปข้างหน้าแอบเห็นอย่างหนึ่งที่ชอบคือเส้นตรงเนี้ย
อืม
ความรู้สึกว่าเบาะหน้ามันไม่มันไม่ตันอ่ะมันไม่มันทำให้เบาะหน้าไม่ไม่ทึบตันจนรู้สึกว่ามันเออมันทำให้มีความแบบกว้างขึ้นอ่ะ
จริงๆก็เป็นเรื่องของดีไซน์แล้วก็
เออ
functional ด้วยเพราะว่าจริงๆตรงนี้มันก็คือมือจับใช่ไหม
ใช่ ใช่
เออมือจับอย่างเช่นเอ่ออย่างเช่นมือจับ
เอาไว้โหน
grip อย่างในพวกเบาะหลังของ Camry อะไรเงี้ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆประมาณนี้แต่ว่านี่ก็ออกแบบให้มันดูแบบแตกต่างออกไปอีกนิดนึงมีช่องวางของต่างๆมาให้เนี่ยเห็นไหมก็ไม่ใช่แบบช่องวางของแบบ
อ่า อืม อ่าใช่
กิ๊กก๊อกนะเออ
เออดูดีอยู่ดูดีอยู่
วัสดุก็เป็นแบบ เป็นแข็งๆแล้วก็หุ้มทับด้วยหนังเข้าไปอีกทีหนึ่งก็ถือว่าโอเคเลยล่ะ แล้วก็มือจับ เปิดประตูรถจากภายในด้านหลังก็เป็นปุ่มเหมือนกันนี่ก็คล้ายๆกับคู่หน้าคือกดนิดเดียวแล้วมันจะไม่ออกต้องกดแบบ
อ่า ต้องกดสองจังหวะ
อย่างเงี้ยเออถึงจะออกนะแล้วก็มีที่เปิดฉุกเฉินมาให้อยู่ทางด้านในเหมือนกันกับด้านหน้าเลย นี่ไฟ เป็นแบบทัชนะครับเออไหนๆปัญหาหนึ่งนะหลังๆมานะที่ผมเจอในรถ เอส ยู วี นะคือแบบเข็มขัดมันจะชอบแบบบาดคอ
บาดคอ
อ่าแต่คันนี้ไม่ตำแหน่งโอเค
พอดีเหรอ
ช่องชาร์จอยู่ทางด้านซ้ายของตัวรถนะครับวิธีการใช้งานก็กดตรงมุมที่อยู่ฝั่งซ้ายด้านล่างตรงนี้ปุ๊บ
อ่า
นี่ก็จะเปิดขึ้น มีสาเหตุนะทำไมต้องกดตรงมุมตรงนี้เพราะว่านี่
ปุ่มปิดอยู่นี้ด้วยเหมือนกันต้องให้กดแล้วมันกึกลงไปโดนปุ่มนี้อีกทีหนึ่ง
ใช่แล้ว อ่าช่องชาร์จก็เป็น Type ทู แล้วก็ ซี ซี เอส ทูตัวดี
ครับ
ซี รองรับได้สูงสุดถึงสองร้อยสี่สิบกิโลวัตต์
โอ้เยอะเลยนะเพราะอะไรนะหรอเพราะน้องใช้แบตเตอรี่แบบแปดร้อยโวลต์แล้วนะจ๊ะเออ
แบตเตอรี่ แปดร้อยโวลต์ อ่า วิธีการปิดก็ปุ๊บง่ายๆ
อืม ซึ่งความจุของแบตเตอรี่รถคันนี้นะคุณผู้ชมจุถึงหนึ่งร้อยสิบหกกิโลวัตต์อาวเลยแล้วก็วิ่งได้ไกลสูงสุดถึงหกร้อยแปดสิบกิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี จ้าเป็นไงบ้างจ๊ะ
โดยรวมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ AVATR สิบเอ็ด
ให้ความหรูหราสมกับความตั้งใจของเขาแล้วก็
อืม
ชอบนะเอาจริงๆชอบอยู่
สำหรับผมนะ
อ่า
part ทดลองขับเรายังไม่ต้องพูดเพราะว่าวันนี้เราจะยังไม่ขับเพราะขับไปก็น่าจะไม่รู้อะไรหรอกแต่ว่าเท่าที่สัมผัสความรู้สึกที่ได้เห็นตัวรถเนี่ยก็ต้องบอกว่าชอบดีไซน์ภายในชอบการเลือกใช้วัสดุภายในที่ทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูพรีเมียมอ่าภายในก็ถือว่าเบาะนั่งนั่งสบายแทบจะทุกตำแหน่งพื้นที่กว้างขวางนะครับส่วนถามว่าดีไซน์ภายนอกเนี่ยคือมันก็สวยแหละเออคือมีความทันสมัยแต่ว่าสำหรับมุมผมแล้วอ่ะมันจะมีบางจุดที่ยังดูแบบแปลกๆอยู่เออยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะสิ่งที่ต้องมาติดตามต่อไปก็คือราคาจำหน่ายซึ่งณวันที่คลิปถูกออนออกไปคุณผู้ชมก็น่าจะได้ทราบกันแล้วนะสำหรับราคาจำหน่ายของ
อ่า ใช่ใช่ อ่า ครับ อ่า
AVATR สิบเอ็ด นะครับส่วนสมรรถนะการขับขี่ ของ AVATR สิบเอ็ด นี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องมารอติดตามหลังจากนี้ซึ่งก็อาจจะมีการจัดทริปทดสอบหรือว่ายืมรถมาทดสอบขับก็รอติดตามกันได้จาก
ใช่ ครับผม
ดับเบิลยู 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 ดอท HeadlightMag ดอท คอมของเรานะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้ผมคิวยุทธวิชัยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน
ครับ ครับผมตอบที่สูงมากด้วยครับลืมมาแล้วเหรอ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทำไมทำอย่างนี้ล่ะคิว